มันอยู่ลึกไหมครับ
ลึกเด้อนี่
ประมาณห้าเมตรหรือสี่เมตร โอ้ ไหนปูหูปูครับลึกครับ ลุ้นกันครับพี่น้อง ลุ้นว่าจะดูลึกหรือดูตื้น
รุ่นปู หมดแล้วมันก็บลึกบันไดเลย บาปูมันน้อยบ่อยากคุด
ใช่ครับ หอดไป
หมดแล้ว <laughs> นี่ปูมันน้อย
<laughs> เว้อลุ่นจะตีดินครับผม
ก็ยังมาท่านได้หอดอยู่นั่น
อีปูอยู่ท่า
นั่นหนูอยู่พูน
โอ้อยู่ลึกครับผมพี่น้อง
ได้ไหน
เพิ่นนี่ขุดให้เบิ่ง
ปูมันน้อย
อืม เสียมจกจะจกตาผมนะ <laughs> เออเสียมมือจะจกตาผมนะครับผมรุ่นครับผม
มีบอบุบาง บางนี่ก็บ่มีเด้เฮ้ยสงสัยบ่มีดอกนั่น บ่มีปูซ้ำ เอามันไปอีกอยู่
<laughs> ของแท้ครับผมทุ่งนาครับผมนี่
เว้ย อยู่ในน้อยนึง
จะเป็นทุ่งนาอุลาร้องให้ไม่ใช่ครับผมผมเนี่ยสิห้องให้ครับอีปูหนีบมือวะเฮ้ยเออเออ
ดูหน่อยนึง
ได้แล้วพี่น้องเออโอ้ย เออ
มีดของแท้เลย
โอ้ยไอปู นี่ มีคนถือปูครับผม ของแท้ครับผมโอ้ย ได้แล้วครับผมใช้เวลาไม่ถึงห้านาทีครับผม มาเด้อพ่อเด้อกินอีปูครับผม
บอกแต่ผมมาขุดใช้ดึงวันแล้วไม่ได้ปู
คอยว่าอยากเด้อดูเลิกมันนี่ คอยใส่ควันตกขุดให้ครับผม นี่ มันบ้านครับผม ทุ่งนาเลยครับ ต้นกระเดาก็หาเม็ดครับพี่น้อง ผมเก่งทุกแนวครับเก่งไทยสิ
เอาไปไหนแล้วพี่แกะผมไม่ได้เรื่องเลย
กลับบ้านแล้วเหรอ
กลับแล้วพี่แกะ
อีกแล้วครับผมรุ่นอีกแล้วครับผม
อะไรเนี่ย
เจ้าประมาณโมงนี่ บ่สิบา ไปกรุงกลับกรุงเทพขึ้นจากโมง
อืม
เฮ็ดกินแล้วเลย
โอ้ มาแล้วครับผมเฮ้ย
ปูมันน้อย
โอ้ย เอออีปูครับพี่น้อง <laughs> เออโอ้โอ้หาขวบให้โอ้กัดกูแล้วตัวเออโอ้ยอีปูกัด
ปู ได้กี่ตัว
โอ้ย กัดกูด้วยกินนะนี่ครับผม กัดดีนะ
หนูขุดไม่เป็น
จับไปต้มเลยวะ